สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพ่อเคนครับ สวัสดีครับ
ค่ะ มาตามแนวทางกับพ่อเคนค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ฝันต่อวิกต่องวดฝันจังไดคุณพ่อ
เอ้าฝันก็ก็ฝันอยู่บาดนี้ฝันจังซี่เด้อบาดนี้ฝันว่าอ่าผู้ใหญ่นั่นหกคน
ค่ะ
เออบาดเด็กน้อยสองคนจะไม่ลูกไผหลานไผมันมันย่างมาย่างมาหาอ่าผู้ใหญ่หกคนนั่น
ค่ะ ค่ะ
บาดนี้เพิ่นก็ถามจะฮู้เขาอยู่บ่เด็กน้อยม่วนนี้เพิ่นว่าข้อยบ่ฮู้แล้วว่าว่าบ่แม่นลูกเป็นหลานเจ้าบ่บ่เพิ่นว่าว่าเฮ็ดจังไดมันมาจากไดก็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 บอกกับเพิ่น
ค่ะ
เพิ่นว่าโอ้ข้อยฮู้อยู่พ่อแม่มันคันอันนี้ข้อยสิไปส่งเพิ่นเลยว่า
ค่ะ
เออส่งแต่พ่อแต่แม่มันเพิ่นว่า
ค่ะ
เออเออคันเจ้าว่าซั่นเจ้าไปส่งเด้อเออแต่ว่าข้อยบ่ฮู้พ่อฮู้แม่เขาข้อยว่า
อืม
เว้าเว้ากับเพิ่นนะ
ค่ะ
เออเออเออข้อยข้อยสิพามันไปอั่นหาพ่อหาแม่มันแล้วว่า
ค่ะ
เออผู้ชายหกคนเด้
ผู้ชายหกคน
เออ
เป็นผู้เฒ่าบ่
เออกลางคนนี่ล่ะ
กลางคนเนาะ
เออเออ
แต่ว่าเด็กน้อยนี่เป็นเด็กน้อยผู้ชายบ่คะ
เด็กน้อยผู้ชายเบิดทั้งสอง
ทั้งสองคน
อืมพิจารณามันก็คักเลย
ฝันส่ำนี้บ่คุณพ่อ
ซ้ำนี่ล่ะบ้านนี้ยายก็มาปลุก
ค่ะ
อืมมาปลุกบ้านโอ้ยว่าก็เลยให้เมียขึ้นมาโอ้ยฝันตัวนี้ว่า
ฝันมื้อใดนี่คุณพ่อ
ฝันเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืนนี้เลย
เออ
ค่ะ
ฝัน
แนวทางบัดนี้ให้ตัวใดน้อบัดนี้เนาะ
แนวทางก็สิว่าหกสองเลยล่ะ
หกสอง
เออ
สามตัวมีบ่
สามตัวเอาผู้เฒ่าที่ใส่เก้าหกสอง
เก้าหกสอง
เก้าหกสอง
เออ
สามตัวเก้าหกสอง สองตัวนี่หกสองเน้นๆอืม
เออ หกสองเออเท่านี้ล่ะ อืม
ค่ะ
แปลแปลให้ซ้ำนี่ล่ะ
อืม เด็กน้อยสองคนนี่สิบ่เป็นหนึ่งสองนำบ่
ฮะ
เด็กน้อยสองคน
สิเป็นจังได
หนึ่งสองสิบ่มาบ่ ย่างต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กมาสองคนเพิ่นว่า
<laughs> จะแล้วโอ้ยแปลไปหลายแห่งหลายเนาะ
ครับ
เอานี่ละ
<laughs> เอาตัวที่คุณพ่อให้นี่เนาะ
เอาเก้าหกสองเลย
เก้าหกสอง
เก้าหกสองกับหกสองเนาะ
เออ เออ
ค่ะ แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมเพิ่นอยากได้ก็ให้เพิ่นไปตีเอาเนาะ
เออ
ค่ะ
ให้เพิ่นพิจารณาเอา
ค่ะ แต่ว่าแนวทางของคุณพ่อให้มาชัดเจนแล้วค่ะ
เออ
เก้าหกสอง
เก้าหกสองกับหกสองเนาะค่ะ
เก้าหกสอง เออ
สองสองตัวก็ตัดเอา
ไปตัดเลนเอาเนาะคุณพ่อเนาะ
ตัดเอาเออ
ค่ะ
ให้เพิ่นตัดเอา
ค่ะ
เออ
อืม บ่าวทองพูนมีหยังเพิ่มเติมบ่น้อ
ก็เท่านี้ละเออฝันนี่
อืม บ่มีครับ คุณพ่อเพิ่นก็ให้มาแล้วก็จับตัวเลขของคุณพ่อนี่ล่ะเนาะ
เออ
ให้ไปเลย
ค่ะ คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
ก็บ่มี
บ่มีเนาะค่ะ
หมดเท่านี้เออ
ค่ะก็ขอขอบคุณพ่อเคนหลายๆค่ะบ่แพงแนวทางเนาะค่ะ
เออ เออ
ขอบคุณค่ะ คุณพ่อค่
อ่าบ่ดี
ขอบคุณครับ
ะ
ขอบคุณพ่อเคนครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ผมหลังจากไปฟังเรื่องราวความฝันแนวทางดีๆครับผมกับพ่อเคนของเฮาครับผมงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผมต่อวิกต่องวดกับพ่อเคนของเฮาครับ ฝันเห็นผู้ชายหลายคนกับเด็กน้อยเพิ่นว่าครับ คุณพ่อเคนเพิ่นก็ตีเป็นตัวเลขมาให้เนาะครับเนาะเก้าหกสอง เก้าหกสอง หกสองหกสองครับผมตีจากความฝันครับผม แล้วก็มีเก้าสองกับเก้าหกเนาะครับเนาะเลขตัดเหรียญครับผมเก้าหกสองเป็นตัวเลขสามตัวกับหกสองหกสองครับผมตัดเหรียญจากเลขสามตัวเนาะครับเนาะคุณพ่อเพิ่นให้มาเก้าหกสองตัวเดียวหางเดียวเน้นๆครับผมส่วนหกสอง เก้าสอง เก้าหกตัดมาจากเก้าหกสองเนาะครับเนาะตัดเหรียญครับฝันเห็นผู้ชายหลายคนกับเด็กน้อยเพิ่นว่าครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็ฝากท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเนาะครับเนาะถ้ามักถ้าชอบก็ลองจับไปลองเบิ่งเนาะครับเนาะบ่แน่อาจจะได้โชคได้ลาภกับพ่อเขียนของเฮาครับครับผมคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆครับตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปเนาะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านครับผมที่เขามารับชมรับฟังคลิปของทองพูน Channel ครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานร่ำรวยร่ำรวยเงินทองสุขุสุขคนครับคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมขอบคุณครับ